Hello students. สวัสดีค่ะ พี่ชั้นป.3 นะคะ See you again on worksheet 3 เรามาพบกันอีกครั้งในใบงานที่ 3 นะคะ For this worksheet, you will see the my classroom นั่นก็คือห้องเรียนของฉันนั่นเอง My แปลว่าของฉัน classroom แปลว่าห้องเรียนนะคะ เอาละ Are you ready? พร้อมไหม โอเค I think you always ready. ครูคิดว่าพี่ทุกคนพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเค Let's see the first order. เรามาดูคำสั่งที่ 1 กันดีกว่า Look and read the sentences. Look ให้พี่มองดูรูปภาพ and read the sentences, the sentence แล้วก็ฝึกอ่านประโยคนะคะ โอเค Let's see the picture. Let's see this picture. What do you see? พี่เห็นอะไรบ้าง You see the boy เด็กผู้ชาย The boy swims. The boy are swimming. เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ ว่ายน้ำนะว่ายน้ำว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน แล้วเด็กผู้ชายคนนี้เขาถาม เขามีคำถามค่ะ ถามว่าอะไรอ่ะพี่ๆฝึกอ่านตามครูน้ำนะ Can you swim? Can you swim? Can you swim? เด็กผู้ชายถามว่า Can you swim? ว่ายน้ำเป็นไหมว่ายน้ำเป็นไหม ถ้าอยากถามว่า คุณเพื่อนทำอะไรเป็นไหม ให้พี่ใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า can can you แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่พี่อยากรู้ว่าเพื่อนเขาทำอะไรได้ไหมนะคะก็ถ้าถามด้วยคำว่า can พี่สามารถตอบได้2คำตอบเท่านั้นนะตอบได้2คำตอบก็คือ Yes, I can. Yes, I can. ถ้าพี่ทำได้ พี่ตอบว่า Yes, I can นั่นเอง เฮ้ย Yes ทำได้ I can. Yes, I can นะคะ แต่ถ้าพี่ทำไม่ได้ล่ะ ไม่ต้องเสียใจที่ทำไม่ได้ ก็เราทำไม่ได้ เราก็ตอบไปด้วยความภาคภูมิใจของเราเช่นกัน นั่นก็คือ No, I can't. No, I can't. ถ้าพี่ทำไม่ได้ พี่ตอบไปเลยว่า No, I can't นะคะพูดตรงคำว่า can't เนี่ยพี่ต้องออกเสียงเธอให้ชัดนะ ถ้าพี่ไม่ออกเสียงเธอมันจะออกเสียงเหมือนกับคำว่า can นั่นเอง คนฟังจะสับสนนะคะ No, I can't ถ้าทำไม่ได้ ต่อไปนะคะ Let's see มาดูแบบฝึกกันเลยดีกว่า Let's see the second order เรามาดูคำสั่งที่ 2 กันนะคะ Look at the picture and tick correct if they can or can't do these actions. Look at ให้พี่มองดู the picture มองดูที่รูปภาพ and tick correct แล้วก็ให้พี่นั้นใช้ดินสอขีดเครื่องหมายถูก if they can ถ้าในแต่ละข้อเขาทำได้ or หรือ can't can't ทำไม่ได้ do this action ทำในโจทย์กำหนดนะคะ เอาละ พร้อมหรือยังอ่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่1อ่ะครูให้1ข้อ 2ข้อได้ไหมครูให้มากี่ข้อเนี่ย8ข้อ อ่ะ ถ้างั้นครูทำให้ตัวอย่างไปสัก2ข้อดีไหม2ข้อดีไหมเอาละค่ะ ถ้าพี่ๆคิดว่าดี ปรบมือ3ครั้งค่ะ ยอดเยี่ยม <laughs> อ่ะ มา เรามาดูทำข้อไหนดี เอาครูให้ตัวอย่าง ครูจะให้ตัวอย่างไปข้อ ให้ตัวอย่างข้อ 1กับข้อ2จะให้คิดทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะ ให้ตัวอย่างข้อ1กับข้อ2แล้วกันนะคะ อ่ะ มา โอเค let's see number 1 ดูที่ข้อที่1 Look at the picture ทำตามคำสั่ง Look at the picture. What do you see? พี่เห็นอะไร พี่เห็นคนสองคนกำลัง dance dance เต้นระบำนะคะ เต้นกันนะคะ แล้วพี่เห็นสัญลักษณ์ไหม พี่เห็นสัญลักษณ์ นี่ นิ้วโป้ง ยกนิ้วโป้ง เขาทำได้ไหม เขาทำได้นะ เป็นสัญลักษณ์ของการทำได้นะคะ ถ้าทำได้ แสดงว่าเขาทำได้นะ อ่ะ มองที่รูปภาพ อ่ะ มาอ่านคำถามกันดีกว่า อ่านตามครู Let's repeat after me อ่านตามครูนะคะ Can you dance? Can you dance? คุณเต้นได้ไหม คุณสามารถเต้นได้ไหม เต้นได้ไหม ได้ไหม ได้สิ ใช่ป่ะ ถ้าอย่างเงี้ยได้ อ้าว ถ้าได้ พี่ขีดติ๊กถูกที่ช่องไหน ติ๊กถูกช่องไหน Yes, I can หรือ No, I can't คำตอบคือคำว่า คำตอบคือ Yes, I can ติ๊กไปเลยค่ะ นะคะ ไม่ยาก It's easy ง่าย เนาะ อ่ะ โอเค let's see number two ตัวอย่างข้อที่ 2 Repeat after me อ่านตามครูนะคะ Can you sing? Can you sing? คุณสามารถร้องเพลงได้ไหมร้องได้ไหม จากรูปภาพ Look at the picture แล้วก็ดูที่สัญลักษณ์ที่ครูกำหนดให้มาคือ ไง ได้หรือไม่ได้ ตอบอะไร Yes, I can หรือ No, I can't คำตอบคือคำว่า No, I can't นั่นเอง เอาละค่ะ เหลืออีกกี่ข้อคะ 6 ข้อ ยากไม่ยาก ยากไม่ยาก ไม่ยากนะคะ พี่ก็สามารถทำได้เลย ก็คือให้ดูรูปภาพ มาอ่านคำถาม แล้วก็เลือกคำตอบให้ตรงกับสัญลักษณ์ที่ครูกำหนดให้นะคะ เมื่อกี้ข้อ 2 ไปแล้ว มาดูข้อ 3 Repeat after me, repeat after me. Can you draw? Can you jump? 5. Can you run? 6. Can you swim? 7. Can you walk? 8. Can you read?
ข้อ 8 พิเศษนะคะ ข้อ 8 พิเศษ ครูไม่ได้ให้สัญลักษณ์มา ครูถามพี่ๆว่า Can you read? ถ้าพี่ทำได้ พี่ตอบ Yes, I can. ถ้าพี่ทำไม่ได้ พี่ตอบ No, I can't. อันนี้ถามตัวพี่เองนะครูถามพี่ Can you read? Can you do it? ทำได้ไหม Oh, it's easy for this worksheet. มันง่ายนะคะใบงานนี้ง่าย เอาละ Enjoy your worksheet 3 มีความสุขกับการทำใบงานที่ 3 นะคะ Goodbye. สวัสดีค่ะ